นกชวนชิลทริปนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองแพร่น่านหนึ่งในเมืองต้องห้ามพลาด พลัส กับทททกัน
ให้ทุกคนได้สัมผัสเมืองน่าฮักน่าฮักของแพร่น่าน กับนกชวนชิลตอนน่าฮักแต๊เมืองแพร่น่าน รับรองว่าพวกเราจะพาเพื่อนไปเที่ยว ไปกิน ไปชิลแบบเต็มที่แน่นอน
แพร่เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์และตำนานเล่าขานถึงความรุ่งเรืองอันยาวนานแล้ว ยังมีแหล่งธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ที่สำคัญคืออาหารอร่อยๆเยอะมาก จัดเต็มแน่นอน
มาเมืองแพร่เราก็ต้องไปไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองของแพร่กันก่อน
พระธาตุช่อแฮใช่ไหมพี่ใบตอง
ใช่ จีดี้รู้ไหมว่าที่พระธาตุช่อแฮเนี่ยเป็นหนึ่งในพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีขาน มีลักษณะเป็นทรงเจดีย์แปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสองบุด้วยทองแปดดอกบวบ เป็นศิลปะแบบเชียงแสน
เขายังเชื่อกันว่าถ้าหากคนที่เกิดปีขานนำผ้าแพรสามสีมาถวาย จะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มป้องกันศัตรูได้ ภายในบริเวณวัดก็ยังมีพระธาตุประจำปีเกิดของปีจอและปีมะเมียอีกด้วยนะ เหมาะสำหรับมาเสริมดวงและสิริมงคลมากเลย
ไม่ไกลกันนะจีดี้ก็จะมีพระธาตุดอยเล็ง วัดนี้ก็มีตำนานเล่าว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับแลดู ทรงตรัสว่าที่นี่เป็นเมืองที่น่ารื่นรมย์ เหมาะแก่การสร้างบ้านสร้างเมือง การประทับแลดูนั้นตามภาษาพื้นเมืองเหนือแปลว่าเล็ง ดังนั้นดอยลูกนี้จึงเรียกว่าดอยเล็ง
โห สวยงามมาก จากตรงนี้เราสามารถมองเห็นเมืองแพร่ได้ทั้งเมืองเลยนะ และแต่ละฤดูก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนใดมาจังหวัดแพร่ก็อย่าลืมมากันนะคะ เดี๋ยวจีจี้พาออกไปวัดพระธาตุสุทนมงคลคีรี ไหว้พระขอพรกันก่อน การเดินทางก็สบายๆออกมานอกเมืองแป๊บเดียว
วัดพระธาตุสุโธนมงคลคีรี เป็นวัดที่สวยงามตามลักษณะของสถาปัตยกรรมล้านนาแบบผสมผสาน ที่จำลองรูปแบบมาจากวัดสำคัญสำคัญของภาคเหนือ
สวยงามมากเลยอ่ะพี่ใบตอง พระนอนองค์ใหญ่มาก เหมือนชเวดากองของพม่าเลยนะ ได้มาไหว้พระแบบนี้คือดีอ่ะ สมคำล่ำลือมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วว้าวจริงๆ หิวแล้วพี่ใบตอง
พี่มีร้านแนะนำ รับรองว่าบรรยากาศดี อาหารอร่อย ที่นี่เลยร้านร่มไม้ใหญ่ ที่นี่มีอาหารมากมาย ทั้งอาหารพื้นเมืองและอาหารทั่วไป
โห ทั้งออเดิร์ฟเมือง แล้วก็ยังมีดนตรีสดให้ฟังตลอดคืนเลยนะ เก๋จุง
ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีคาราโอเกะอีกด้วย อรรถรสมากๆเลยอะ
หรือเพื่อนๆคนไหนอยากอร่อยอร่อยแบบคนแพร่ก็มีตลาดตรงประตูชัยเต็มสองข้างทาง เขาว่ากันว่าเย็นตาโฟที่นี่รสเด็ดจริงๆเลยนะ
ขนมหวานที่ร้านข้างๆก็อร่อยมากเลยนะ ราคาไม่แพงกินจนจุกเลยอะ
ยังไม่พอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะพาพี่ใบตองไปลำกับอาหารเมืองกันอีก
และทริปนี้พวกเรามาพักกันที่เฮือนนานาบูติคโฮเทลที่นี่ห้องพักสะดวกสบายมาก ด้วยสไตล์ modern contemporary ที่ผสมผสานความเป็นล้านนาได้อย่างโดดเด่น
ภายในห้องพักก็ตกแต่งได้น่ารักมาก มีห้องพักหลายแบบ มีสระว่ายน้ำ ห้องซาวน่า แล้วก็ห้องจัดประชุมสัมมนาอีกด้วยนะ ที่สำคัญไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญด้วย
นอกจากนี้ยังมีโรงแรมในเครือเดียวกัน คือโรงแรมเฮือนนานาจอมสวรรค์เป็น option ให้เพื่อนๆได้เลือกพักกัน และร้านกาแฟในเมืองเฮือนนานาแอนด์คอฟฟี่น่ารักมากๆ
อย่างที่บอกว่าโรงแรมที่เราพักไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการมาชมคุ้มวงบุรีสีชมพูสวยงาม ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าพรหมผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากอดีตเจ้าเมืองแพร่ และเจ้าสุนันทาวงบุรีธิดาเจ้าบุรี อาคารเป็นเรือนปั้นหยาสองชั้นแบบยุโรปประยุกต์
ภายในบ้านตกแต่งด้วยเครื่องใช้เก่าแก่ของตระกูล ได้แก่เครื่องเรือน เครื่องเงิน เครื่องปั้นดินเผา มีเอกสารที่สำคัญ เช่น เอกสารการซื้อขายทาส ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยนะ
แล้วถ้ามาคุ้มวงบุรีแล้วก็ต้องมาคุ้มเจ้าหลวงเลยนะพี่ใบตอง รูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้าตอนต้น ก็จะคล้ายๆกับคุ้มวงบุรีสวยงามมากเลย
คุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้เคยใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อคราวที่เสด็จมาเยี่ยมเยียนราษฎรจังหวัดแพร่ด้วยนะจีดี้
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าแปลกกว่าอาคารไหนๆ นั่นก็คือที่คุมขังนักโทษ หรือคุกใต้ดินนั่นเอง ซึ่งในอดีตบริเวณใต้ถุนอาคารนี้เคยเป็นที่คุมขังของนักโทษมานาน
แต่ตอนนี้พี่หิวแล้วอ่ะจีดี้
จัดไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปลำอาหารแพร่แต๊ๆกัน เอาให้จุกไปเลยดีไหม
ไปสิคะรออะไร
แรกที่น้องจะอยากแนะนำไข่ใบตอง เห็นว่าเป็นชื่อเจ้น้องเลยสั่งมาให้จานนี้ recommend
สุดยอ ด
ไม่มีน้ำมันไม่อ้วน
อันนี้จีดี้ปลาทอดสมุนไพร
ปลาทอดสมุนไพร
ต้องลองชิม
ในเมื่อเจพูดชื่อเราน้องก็จะตักเข้าจานน้องทันที
ใช่ และที่นี่นะจีดี้ร้านครัวไม้เมืองหาง่ายมากเพราะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินด้วยอยู่ที่ถนนกาดน้ำทอง และสำหรับใครที่อยากทานอาหารเหนือรสชาติลำแต๊ๆ original ขนาดนี้นะคะ นกชวนชิลได้เลยค่ะ
นกชวนชิล recommend ค่ะอรรถรสมากๆค่ะ กินต่อค่ะเจ้เราอย่าหยุด
ลุย
ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวจิตตี้จะพาไปต่อร้านขนมเส้นร้านดัง เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ครบ
กลับกรุงเทพต้องน้ำหนักเพิ่มแน่ๆเลย
โอ้โห พี่ใบตองของกินเยอะมากเลยอ่ะ
ไว้ใจไม่ผิดนะเนี่ยวันนี้ให้จีดี้สั่ง
ที่นี่ของกินเยอะมากเขาขึ้นชื่อเรื่องขนมเส้น
น้ำยาเยอะมากเลยนะเนี่ย
มีน้ำยาหลายอย่างทีเด็ดนี่คือ นี่น้ำเงี้ยวเมืองแพร่เจ้มันสามารถปรุงรสชาติได้เองด้วย เจรู้ป่าวว่าร้านเนี้ยนะอยู่ในเมืองเลยหาง่ายมากๆอยู่โซนราชการค่ะ
อือหือ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวเมืองแป้นะเจ้าอย่าลืมแวะมาหนมเส้นปันใจนะคะ
นกชวนชิล recommend ค่ะลำแต่แต่ลำขนาด
ลำคณะ
กินต่ อเลยค่ะ
ลุยโหลด
กินของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานนะคะพี่ใบตอง เดี๋ยวจิดดี้จะพาไปจัดต่อที่ร้านกาแฟชิคๆเติมคาเฟอีนก่อนไปไหว้พระธาตุอินแขวนจำลองกัน
จิดดี้เรามาถึงที่นี่แล้ว
ร้านกาแฟอภิที่จังหวัดแพร่ใช่ปะล่ะ
ใช่เลยนี่วันนี้พี่สั่ง signature ของที่นี่กาแฟอภิ
กาแฟอภิชื่อเหมือนร้านเลย
ใช่ เพราะว่าเขาคิดสูตรเองแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเข้มข้นหวานมันมาก ชิคมาก บอกเลยว่าฮิปสเตอร์สุดๆ recommend เลยค่ะ
นกชวนชิลก็ recommend ไปเลยค่ะ
เดินทางไม่นานประมาณ ยี่สิบห้า กิโลจากตัวจังหวัดแพร่ ก็จะถึงพระธาตุอินแขวนจำลอง เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีจอ
นอกจากจะได้สักการะบูชาพระธาตุอินแขวนจำลองแล้ว ยังจะได้สัมผัสองค์พระพุทธที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และวัดนี้ยังตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติที่เป็นแหล่งโอโซนติดอันดับเจ็ดของประเทศไทยด้วยนะ ใครที่มีโอกาสมาเยือนที่เมืองแพร่นี้ต้องมาสัมผัสให้ได้เลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเมืองแพร่ นอกจากจะสามารถเที่ยววัฒนธรรมไหว้พระแล้ว ยังมีแหล่งธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อีกด้วย
แพะเมืองผีเป็นพื้นที่เนินเขาซึ่งสูงกว่าส่วนอื่น เกิดจากการพังทลายโดยการกัดเซาะตามธรรมชาติโดยกระแสน้ำเป็นเวลานาน ทำให้พื้นที่บางส่วนมีลักษณะสูงต่ำต่างกันไป หน้าผาและเสาดินก็มีรูปร่างแตกต่างกันทำให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้น
เรามาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าจีดี้
ได้เลยค่ะ
ถือว่าเป็นเหมือนโอเอซิสแห่งใหม่ของเมืองแพร่ ยิ่งช่วงเย็นๆนี่อากาศก็จะดีมากๆเลยนะ วิวพระอาทิตย์ตกดินสะท้อนกับพื้นน้ำของอ่างเก็บน้ำ
สบายจริงๆเลยอ่ะบรรยากาศแบบนี้จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดเล็กๆน่าฮักน่าฮักจริงๆด้วยเนาะพี่ใบตอง ครั้งนี้พวกเราอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้อง แล้วก็ได้มาชิลกับบรรยากาศแบบนี้
ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมาสัมผัสเมืองต้องห้ามพลาด พลัส ที่เมืองแพร่กันนะคะ แพ็คกระเป๋าแล้วจองตั๋วกับนกแอร์เลยค่ะ ทริปนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรม ร้านอาหาร และความน่าฮักของคนแพร่ทุกคนที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ความน่าฮักยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ตอนหน้าพวกเราจะไปดูความน่าฮักของเมืองน่านกันต่อ กับนกชวนชิลตอน น่าฮักแต๊เมืองแพร่น่าน แล้วไว้ติดตามกันนะคะ ร่วมลุ้นรับที่พัก สองวัน หนึ่งคืนสำหรับ สอง ท่าน จากเฮือนนานาบูติกโฮเทลจำนวน สอง รางวัล เพียงแชร์วิดีโอนี้บนหน้า เฟซบุ๊ก ของคุณ เขียนแคปชั่นว่า น่าฮักแต๊เมืองแพร่น่าน พร้อมแท็กคนที่คุณอยากให้ไปด้วย และตั้งโพสต์เป็นสาธารณะ